เริ่มด้วย ห่ามซุยก๊อก ซ้อมหนึ่งสองสาม แปลกมากไม่เคยกินมาก่อนเส้นฟองเต้าหู้ เป็นหม้อไฟผัดแห้ง จะเผ็ดขนาดไหนกันเชียว เผ็ดขึ้นจมูกอยู่นะ สวัสดีค่ะ รายการเที่ยวไม่ซ้ำทางวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่เจ้า ขิมนะคะในฐานะที่เป็นคนเชียงใหม่ถ้าพูดถึงอาหารที่เนี่ยขิมก็จะนึกถึงอาหารเหนือ หลายๆ คนก็คงนึกถึงอาหารเหนือเหมือนกัน แต่วันนี้เราจะพาทุกคนมาชิมอาหารนานาชาติจากหลากหลายประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม อิสราเอล จีนกวางตุ้ง ร้านแรกที่เราจะไปชิมกันวันนี้นะคะ ก็คือร้านนี้เลยค่ะ Lucky Vietnamese Restaurant ค่ะ เป็นร้านอาหารเวียดนามย่านสันติธรรม สูตรส่งตรงจากฮานอย มาแล้วค่ะเมนูของเราตรงหน้าขิมนี้ก็คือบุญชา และนี่ก็คือบุญเช ความแตกต่างของสองอย่างนี้ก็คือเมนูบุญชาเนี่ยจะเป็นเนื้อสัตว์เป็นหมูย่างในน้ำซอส ส่วนบุญเชเนี่ยจะเป็นมังสวิรัติค่ะ เราจะเอาเส้นมาจุ่ม จุ่ม อืม รสชาติเหมือนหมูปิ้ง ยังมีความหวานนิดๆแล้วก็หอมหมูย่างมากค่ะ มาต่อกันที่เมนูบุญเชนะคะ เมนูมังสวิรัติวิธีกินก็คือเอาทุกอย่าง ใส่เข้าไป ก็เทไปเลยสิคะ รสชาติ feel เหมือนผัดไทยบ้านเราแต่เป็นแบบเหมือนผัดไทยเวียดนามอะไรอย่างงี้ ชิมของคาวกันไปแล้วเดี๋ยวลองไปชิมของหวานกันต่อเลยค่ะ และนี่ก็คือเมนูของหวานของเราค่ะสองอันนี้ก็คือเค็มคาราเมล และนี่ก็คือกาแฟเวียดนามค่ะ นี่เป็นกาแฟร้อนและนี่ก็เป็นกาแฟเย็น เดี๋ยวเรามาชิมคัสตาร์ดของเขากันก่อน อืม นุ่มมากรสชาติดี รสชาติมันต่างกับคัสตาร์ดที่เคยกินตรงที่มัน มีความนุ่มเนื้อมันละเอียดมันละมุนมันไม่หวานมันอร่อย จริงๆต้องลองมาชิมค่ะ โหมันเข้มมาก โหมันเข้มมากค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ร้านที่สองของเราแล้วค่ะอยู่ที่ถนนมูลเมืองคูเมืองด้านในค่ะเราอยู่ที่หน้าซอยตรอกวัดดอกคำค่ะร้านอาหารที่เราจะไปกินชื่อว่าร้านฮัมมุสค่ะเป็นร้านอาหารตะวันออกกลางซึ่งมีเชฟเป็นคนอิสราเอลค่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปชิมอาหารข้างในกันค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ในร้านกับเชฟอาเมียหรือเจ้าของร้านของที่นี่แล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาหารที่อยู่ตรงหน้าดูน่ากินมากๆขอ Can you explain what are these menu ค่ะ
ได้ครับ ได้ครับ อันนี้เป็นอาหารมาจาก Middle East นะครับ
ค่ะ
มาจากหลายประเทศนะครับ ประเทศ ตุรกี ประเทศอิสราเอล ประเทศเลบานอน หลายประเทศแถว Middle East นะครับ เมนูนี้เป็นhummus อะโวคาโดนะครับ
ฮัมมุสอะโวคาโด
ครับผมมีเป็นhummus hummus เป็น spread มาจากถั่วลูกไก่นะครับ
ค่ะถั่วลูกไก่
ถั่วลูกไก่ผสมกับ tahini sauce tahini มาจากนาขาวนะครับ เวลาเราทำประมาณสองสามวันนะครับทำแบบนี้นะค้รับ
โอ
เพราะว่า
ค่ะ
หลายวันนะใช่ครับผม
ใช้เวลานานค่ะ
โอเค ที่สองอันนี้เป็นชักชูกานะครับทำมาจาก tomato stew นะครับ
โอ
แล้วก็อันนี้เป็นชักชูกา
้
feta cheese นะครับ
ค่ะ
ข้างในมี feta cheese แล้วก็มีไข่สองฟองนะสอยฟันนะครับ
ไข่สองฟองค่ะ
แล้วก็มี chickpeas ด้วยข้างบนนะครับ นิดเดียวนะครับกินกับ
อืมค่ะ
pita bread ด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็กินกับอันนี้นะครับเป็น tahini sauce tahini sauce
ทากินิซอส มันจะมีรสชาติเปรี้ยวของครีมชีสข้างล่างมันจะมีความหวานหวานของมะม่วงเข้ามาด้วย มันเป็นรสชาติของมะเขือม่วงนิ่มๆ คิดว่าอันนี้กินกับขนมปังดีกว่ากินเปล่าๆมันอาจจะเลี่ยนไปหน่อย main course ของเขาเมนูหลักนั่นก็คือฮุมมุสจ้วงเข้าไป อร่อยมันมันมันแล้วมันก็หอมน้ำมันมะกอกที่เขาราดมาด้วยอร่อยค่ะ มาถึงอีกเมนูหนึ่งค่ะเมนูหม้อไฟของเรานี่
แล้วก็ตักมาชิมกันเลย ใส่ไปข้างในขนมปังค่ะ พรึบ พรึบ อือหือ ร้อน มันเป็นกลิ่นของมะเขือเทศและรสชาติมะเขือเทศ แต่มีความมันๆอีกแล้วของไอ้น้ำซอสที่เราราดไป อร่อย เป็นรสชาติใหม่ๆ อืม หลังจากชิมของคาวทั้งหมดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ของหวานเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือเมนูของหวานของเรา อันนี้เขาบอกว่าเป็นที่โปรดปรานของคนไทยมาก มันคือพุดดิ้งกะทิ และมี mango มะม่วงอยู่ข้างบน ขอลองชิม อืม อร่อยจริง มันจะมีความเปรี้ยวๆหวานๆของมะม่วง แล้วมันก็หอมกะทิมันๆกะทิ มันจะหวานหวานมันๆ แล้วมันมีความกรอบๆของเส้นอันเนี้ยค่ะ ต่อไปเป็นน้ำทับทิมมะนาว สดชื่นมาก สำหรับใครที่อยากชิมอาหารตะวันออกกลางแต่ไม่มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ ลองมาที่นี่ได้ค่ะที่ร้านฮอมมุสจังหวัดเชียงใหม่ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่อาหารจีนกันค่ะ ไป
และเราก็อยู่ร้านที่สามของเราในวันนี้แล้วค่ะ ชื่อว่าร้านฉางเป็นร้านอาหารจีนกวางตุ้ง ตั้งอยู่บนถนนช้างม้อยเก่าค่ะ ใกล้กับประตูท่าแพ อยากรู้แล้วว่ารสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองเข้าไปชิมกันเลยค่ะ ไป และนี่นะคะก็คืออาหาร สิบเอ็ด อย่างที่เราจะมาชิมกันในวันนี้ค่ะ แต่ละอย่างหน้าตาน่าทานมาก ขิมจะเริ่มแนะนำจากเมนูแรกเลยคือเมนู signature ของเขานะคะ เป็นเซตติ่มซำค่ะ ประกอบไปด้วยห่ามซุยก๊อก เป็นแป้งข้าวเหนียวทอดข้างในเป็นหมูผัดผงกะหรี่ค่ะ ต่อด้วยอันนี้เป็นผักกาดเจี้ยน อันนี้เป็นขนมจีบนึ่งทอดราดซอสสิงคโปร์ค่ะ top ด้วยลิ้นจี่ อันนี้เป็นฮะเก๋าสาหร่ายกุ้งรากบัวทอด และสุดท้ายเป็นฮะเก๋าผักโขมอบชีสค่ะ เมนูต่อไปค่ะ เป็นหนังไก่กรอบราดซอสเป็ดปักกิ่งค่ะ ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ค่ะ และเมนูต่อไปกุ้ยช่ายหอยเชลล์กิมจิ ซุปไก่ตุ๋นยาจีน ไก่แช่เหล้า เต้าหู้ราดซอสเนื้อปู ปลาทอดราดซอสพิเศษ ราดหน้าทะเลฮ่องกง ถั่วแขกผัดซอสเซี่ยงไฮ้และเนื้อพริกไทยดำค่ะ และเครื่องดื่มของเราก็คือนี่ค่ะ ฉางโมฮิโต้ วิธีดื่มก็คือเราจะจุดไฟที่ก้านอบเชยอันนี้ จิ้มมันลงไป
อืมมันจะเปรี้ยวๆหอมกลิ่นสมุนไพรแล้วก็ตัวอบเชยที่เราเสียบลงไป ขออนุญาตมาชิมเมนูแรกติ่มซำ signature เริ่มด้วย ห่ามซุยก๊อก ซ้อมหนึ่งสองสาม อืม หมูผัดผงกะหรี่ข้างในมีความหอมและเข้มข้นต่อไปขนมจีบนึ่งทอดราดซอสสิงคโปร์ top ด้วยลิ้นจี่ อืม รสชาติอร่อยเข้มข้นมากตัวซอสมันจะเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆและไม่เคยคิดว่าขนมจีบมันจะเข้ากับลิ้นจี่ได้ขนาดนี้ เมนูต่อไปที่เราจะชิมก็คือไก่หนังกรอบราดซอสเป็ดปักกิ่งค่ะ หนังไก่กรอบมากอร่อย
และเราก็มาถึงร้านสุดท้ายของวันนี้กันแล้วค่ะ นั่นก็คือร้านนี้เลยค่ะ ชื่อตัวตัวหรือที่แปลเป็นภาษาไทยว่ากินเยอะๆค่ะ เป็นร้านหม้อไฟสไตล์กวางตุ้งค่ะ เดี๋ยวเราลองไปชิมดูค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างไป และเมนูหม้อไฟก็มาอยู่ตรงหน้าขิมแล้วค่ะ เมนูนี้ก็คือจูตู้จี ซึ่งจูตู้เนี่ยแปลว่ากระเพาะหมู ส่วนจีแปลว่าไก่ ข้างในหม้อเนี่ยก็เลยจะมีกระเพาะหมูแล้วก็ไก่อยู่ แต่ก่อนที่เราจะใส่เครื่องเข้าไปในหม้อไฟเนี่ย คนจีนเขาจะทานน้ำซุปกับของในหม้อเนี่ยจนพอใจก่อน ถึงค่อยใส่เครื่องพวกนี้ลงไป ซึ่ง signature ของเขาอยู่ที่เส้นเต้าหู้ค่ะนำเข้ามาจากจีนโดยเฉพาะ แล้วก็วุ้นเส้นมันหวาน ซึ่งจะมีความนุ่มอร่อย เดี๋ยวเราลองมาชิมน้ำซุปและเครื่องในหม้อกันก่อนค่ะ ว่าจะรสชาติเป็นยังไงกันบ้าง
อืม น้ำซุปเขาไม่เผ็ดมากนะคะแต่มันจะมีความเผ็ดร้อนของพริกไทย แล้วเราก็จะมาใส่เครื่องไปในหม้อไฟกันค่ะ อ่าพอหมูเริ่มสุกแล้วก็จะมาจิ้มกับน้ำจิ้มของเขามีสองอันคือน้ำจิ้มเค็มและน้ำจิ้มเปรี้ยว มันคนละ feel กันเลยน้ำจิ้มเค็มก็อร่อยหอมๆเหมือนเขาใส่น้ำมันงาหรืออะไรมาด้วยไม่รู้น้ำจิ้มเปรี้ยวก็แบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆอร่อยค่ะ แปลกมากไม่เคยกินมาก่อนเส้นฟองเต้าหู้เป็นเส้นหนุบหนับกว่าแต่วุ้นเส้นก็คือเหนียวนุ่มจริงๆสมคำล่ำลือ มาแล้วค่ะหม้อไฟหม้อที่สองของเราหม้อนี้จะมีความแตกต่างจากหม้อแรกนะคะเพราะว่าจะเป็นหม้อไฟผัดแห้งเรียกว่าจีกงเปาซึ่งจีกงแปลว่าไก่ตัวผู้ส่วนเปาแปลว่าหม้อค่ะในหม้อเนี่ยก็จะมีไก่เราก็จะกินแบบแห้งเนี่ยกับข้าวก่อนพอเรากินไปสักพักหนึ่งพอใจละเราก็เอาน้ำซุปมาเติมเป็นน้ำซุปหม่าล่าแล้วก็กินคู่กับเครื่องเคียงเหมือนเมื่อกี้ใส่เข้าไปเป็นชาบูอีกหม้อหนึ่งจะลองมาชิมดูว่า จะเผ็ดขนาดไหนกันเชียว เผ็ดขึ้นจมูกอยู่นะ อืมรสชาติเข้มข้นมากเผ็ดร้อนเข้มข้นมากๆเดี๋ยวพอเราชิม ชาบูหม่าล่าเสร็จแล้วเนี่ยเราไปต่อกันที่ของหวานค่ะนั่นก็คือปิงเฟินเป็นวุ้นน้ำแข็งสไตล์จีนโรย top มาด้วยถั่วลิสงและลูกเกดเดี๋ยวลองมาชิมกันดูค่ะว่า ปิงเฟินของเรารสชาติเป็นยังไง นุ่มๆลื่นๆเหมือนเยลลี่แล้วก็ หวานเบาๆอร่อยดีค่ะเย็นๆ สำหรับใครนะคะที่อยากมาทานหม้อไฟสไตล์จีนกวางตุ้งแบบขิมในวันนี้นะคะก็มาได้ที่โครงการ ซี บี พี Market ค่ะร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สามทุ่มค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทริปเที่ยวธีมนานาชาติณล้านนา เป็นทริปเที่ยวเมืองเหนือโดยไม่กินอาหารเหนือค่ะ แต่เราไปกินอาหารนานาชาติจากหลากหลายประเทศ เริ่มต้นของวันนี้ด้วยอาหารเวียดนามที่ร้านลักกี้ ต่อด้วยอาหารตะวันออกกลางค่ะที่ร้านฮัมมุส ไปต่ออีกทีที่ร้านอาหารจีนฟิวชั่นสไตล์กวางตุ้งร้านฉาง จบด้วยร้านจีนหม้อไฟสุดดั้งเดิมที่ร้านชิวตัวตัวสำหรับค่าใช้จ่ายของขิมทั้งหมดในวันนี้ก็ตามนี้เลยค่ะ หรือใครที่อยากไปเที่ยวตามขิมนะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ตรงนี้ ใครที่สแกนไม่ทันนะคะ ก็สามารถเข้าไป search ได้ในเพจ เที่ยวไม่ซ้ำทางค่ะ ในนั้นจะมีรายละเอียดและรีวิวทริปเที่ยวทั้งทริปของขิมในวันนี้อยู่ในนั้นค่ะ อย่าลืมนะคะ เที่ยวทั้งทีต้องเที่ยวไม่ซ้ำทางค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
ขอขอบคุณ บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน กัฟ
Amarin Tiwi.